สวัสดีค่ะ เซลล์ซันมาจากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ วันนี้มาดู D-Max เครื่อง สามพัน กันบ้างนะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะ ISUZU D-MAX สามพัน S นะคะ เป็นรถตอนเดียว สีขาว ไฟหน้านะคะ ตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้า แม็กเวลนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ มีไฟเลี้ยวที่แก้มข้างด้วย ข้างหลังก็เป็นแม็กเหมือนกัน ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็นล้อกระทะผ่าได้เลยนะคะ ตู้ใหม่นะคะ ลูกค้า ตู้ใหม่ อ่า มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะคะสำหรับตัวบนตู้นะ ค้ำท้ายนะคะ ค้ำหลบป้าย ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะ เบาะเขาจะเป็นหนังสีเทา เบาะหนังสีเทานะคะ มาชมเลขไมล์กันบ้างนะคะ คันนี้ไมล์ใช้งานอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลนะคะ ลูกค้าใช้งานไปก็ถือว่าไม่เยอะเลยนะคะ คันนี้เป็นตัว S นะ ลูกค้า สามพัน S เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้เป็นรถ ห้า เกียร์ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่งหมื่น กิโลหรือ หก เดือนนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ ลูกค้าแถมช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก หนึ่ง ปี คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสน ห้าแสนเก้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนเก้าพัน บาท ถ้าลูกค้าชอบก็ฝากด้วยนะคะ ลูกค้า